ยุนอากินฉับเชค่ะวันนี้เก่งมากเลยอ่ะทำไมไม่กินแครอท ยุนอาทั้งขึ้นมาสตา ทำไมไม่กินอ่ะ กินแต่เส้น ไม่เป็นไรลูกกินแค่นี้แม่ก็ชื่นใจแล้ว ฉับเชนะคะเขาจะแบบเหมือนผัดวุ้นเส้นของเกาหลีนะคะ อันนี้แม่ทำแบบร้อนๆเลยแบบอืม ยังร้อนๆอยู่เลย เนี่ยแสดงว่ายุนอาหิวมาก เมื่อคืนนางไข้ขึ้นประมาณสามสิบแปดองศานะคะก็ ตื่นเช้ามาน่าจะแบบเออร่างกายเผาผลาญน่าจะแบบ เบาเบาลงไข้เบาลงแล้วอาจจะหิว แล้วอาหารเส้นก็จะเป็นเมนูที่ยุนอาชอบอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะแบบเด็กๆทุกคนนะจะชอบกินเมนูเส้นอยู่แล้ว ยุนอาอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหมนิ้วน่ะ <laughs> มันเป็นเส้นนะคะเขายังใช้ช้อนส้อมไม่เป็นเนาะก็ไม่ได้บังคับอะไรนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเพราะว่าเป็นไข้ อันนี้ก็จะเป็นผักโขมเกาหลี มีเห็ดหอมมีไข่มีแครอทแล้วก็มีพวกหอมหัวใหญ่ อะไรอย่างนี้ปรุงรสตามใจชอบเรารสชาติก็จะแบบหวานๆเค็มๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นรสชาติอ่อนๆนะคะไม่ใช่แบบเข้มข้น มีงาด้วยนะคะน้ำมันงาเมล็ดงา